สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ
โอ้ยอย่านักอย่าดันมันหลายมันสิ
เป็นอีแตกลุยทุ่งพี่น้อง ลุยทุ่งอีหลีแล้วพี่น้องนี่ของแท้เด้อพี่น้อง แตกลุยทุ่งนะครับ ลุยทุ่งของแท้เด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มากดบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจครับผม เป็นกำลังใจครับผม สู้ไปเรื่อยๆครับผม ชีวิตบ้านๆครับผมเป็นแบบชีวิตบ้านๆ คนบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ในการที่คลิปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ใบมะกรูดบักนาว นี่แตกลุยทงโดยตรงแล้วครับนี่ ลุยทุ่งลุยนานะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับผมผมก็เว้า บ่ค่อยเก่งดอกครับผมว่าบ่ค่อยเก่งดอกครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพิจารณา การทำคลิปครับผม มากับลุงนะครับวันนี้มากับลุง วันนี้มากับลุงนะครับมากับลุง มากับลุงจันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตบ้านๆครับผม แบบชีวิตบ้านๆ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆไปค่ำๆครับผมไปค่ำๆ ไปย่ำค่ำเนี่ยแหละครับผม ค่ำๆเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คุ้มอยู่ วันนี้มาเอาหยังพี่น้อง เอาไม้ ไผ่พี่น้องไม้ไผ่ ไม้สักไผ่พี่น้องเขาเอิ้น คนอีสานเขาเอิ้นว่าไม้สักไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดบักนาว เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม ชีวิตแบบบ้านๆ กับหมอลำเทพคำศรีหรือเกียรติศักดิ์คำศรีOFFCiAL นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ พาเบิ่งรถอีแต๊กพี่น้อง แล้วก็รถอีแต๊กคู่ใจ อีแต๊กคู่ใจนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ เดินทางมาแต่พุ้นนะพี่น้อง 4-5 นาที ไปเรื่อยๆ ครับ เดินทางไปเรื่อยๆ กับรถอีแต๊กคู่ใจนะครับ แต่คันนี้ก็ดังแล้วพี่น้องเอ้ย ดังครับ ดังคักดังแน่ ดังทั่วประเทศแล้วครับผม พี่น้องทั่วประเทศ FC แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ ในการเฮ็ดคลิป คลิปกับคลิป สมปีคลิปแล้วครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วครับผม เฮ็ดทุกอย่าง ให้พี่น้องเบิ่งครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังการคลิปต่อๆ ไปครับผม เป็นกำลังใจนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ ถนนหนทางดีแล้วครับพี่น้อง เดินทางกันไปกับรถอีแต๊กคู่ใจ รีวิวรถพี่น้อง รีวิวรถ บ่มีหยังหลายครับผม ขอเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง เข้ามาแล้วกดติดตามนำแน่ ว่าแม่นว่าสิเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง กดติดตามให้กำลังใจนำแน่ เล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ครับผมนะ FC ทุกท่านนะครับเด้อ FC แฟนคลับ การเฮ็ดคลิปเป็นชีวิตแบบบ้านๆ ครับ คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับผม